ใช่ไหม
บังเสาพอดี
ร้อนจัดเลย
พี่สิงห์
เรื่องไหนดี เราจะยืนตรงไหนดีอ่ะ นั่งมอเตอร์ไซค์มา
อ๋อ
รถติดมาก
เดี๋ยวจะไปยังไง
แล้วไปยังไงเนี่ย
เดี๋ยวจะไปยังไงคะเดี๋ยวจะไปยังไงคะ
แต่ถ้ากลับ
เดี๋ยวกลับตึก
รถเหมือนเดิม
อ๋อ
เมื่อกี้มันติดครับ ก็เลยต้องมอเตอร์ไซค์ อยากวนมอเตอร์ไซค์เลยเมื่อกี้ ผมมาสแกนจ่าย
โอ้
มีใช่เขาหยิบขึ้นมา นี่คือตอนเรียกอะเรียกมาพร้อมกันแต่ดันไปคนละทาง
แล้วคันผมอ่ะนำมาก่อนแต่ว่าจอดรอไม่ตามมาสักที
ส่วนคันผมผมก็บอกว่าพี่เขาเลี้ยวไปนู่นแล้ว พี่ผม แล้วไปนู่น แล้วผมไม่รู้ทาง
ใช่ที่มาโผล่ตรงนี้
มาคนละทาง
ตรงนี้มากเลย แล้วเรามาจากบางกะปิด้วย
ใครไปบางกะปิกับพวกเรา อ๋อ ไม่ได้ ทันใช่ไหมครับ มาถึงก่อนพวกผมนี่คือออกพร้อมผมปะ ออกก่อน ไม่ร้อน ไม่หัวโล้นละครับนั่นน่ะ อ๋อผมไม่ได้ใส่แว่น อ๋อโอเคครับ ไม่ดูเด้ง
หมูปิ้งไหมหมูปิ้งไหม
อะไรนะไปเลยนะ มุมมันยืนลำบากเหมือนกัน แบบ เอาอย่าง
ยัง เลี้ยงไหม
อะไรนะฮะ
เลี้ยง
พี่พีทพี่พีทพี่พีทถ้าแฟนเก่ามาง้อเราควรคืนให้เขาคืนดีไหม
อะไรนะครับ
ถ้าแฟนเก่ามาง้อควรคืนดีกับเขาไหม
ยังชอบเขาอยู่ไหมอ่ะ ชอบอยู่ก็ดีไปเลย รออะไร ชอบที่เขาหล่อ ดีไปเลยลูก
เมื่อไหร่จะได้เจอคิงแมน เอาให้คิงแมนอย่างเดียว ขอมีคิงแมนหน่อยได้ไหม
เอามีคิดสิ่งที่ก่อน
มีคิงแมนจ้างผมไปเป็นตากล้องไหมครับ
เอ้ย
ถ้ามีคิงแมนโชว์ไดเรกตากล้อง จ้างด้วยครับ มีคิงแมนโชว์ไดเรกตากล้องจ้างด้วยครับ ค่าตัวแยกกันครับ สามก้อน
อ๋อ
คิดสิ่ง40 40คิงแมน20แน่ใจ ร้อนมากบอกเลย โอ้ยคันที่บีบแต่ใส่เราอะ อยู่ข้างหน้าไม่ข้างหลังละ
อะไรนะ ต้องดูในซีรีส์เอาแล้วล่ะ
เอ้ย
ในชีวิตจริงผมเป็นแมวเด็ก เล่นปากแรงขนาดนั้น EP สุดท้ายจะมีไหมหมายถึงยังไงนะครับ
อ๋อ Final EP
Final EP ในปัจจุบันซีรีส์เพิ่งออกทั้งหม จะมี final EP 6
แต่ว่าถ้ากระแสดีอาจจะมีแบบตอน5ดูด้วยกัน
ฮะ
มีตรงกลาง
อะไรนะ
ถ้างั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ไหนก็ได้ อ๋อครับได้ครับ
bye bye ค่ะเจอกันเดือนหน้านะกลับแล้วค่ะกลับแล้วกลับแล้ว
อะไรนะครับ ตอนไหน ตอนไหนพี่พาย
บ๊ายบาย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 ค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย